ครับก็วันนี้ เข้ามาดูในสวน ป่ารวมยางลุงแป๊กแพร่หาการเกษตรนะครับ ตอนนี้ ดูไม้หลากหลายนานาพันธุ์ชนิด นะครับที่ปลูกไว้ในสวน ในป่ารวมยางนะครับ ก็ รกสักหน่อยนะครับ นี่เป็นต้นตำเสาตำเสานะครับตำเสา ไม่ ห่างกันประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรนะครับ จากต้นตำเสา แล้วก็ มาเป็นต้นนี้เป็น ไม้นนนะครับไม้นน แล้วก็มาเป็น ไม้พยอมต้นนี้นะครับติดกันห่างกันประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็อีกประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับก็เป็นกอไผ่ ไผ่ตังมนนะครับ นี่ ใครบอกว่าปลูกไม้แล้วมันไม่โตมันไม่ขึ้นนะครับ ห่างกันประมาณเมตรครึ่งนะครับ กับกอไผ่แล้วก็อันนี้ต้นพยอม พยอมพยอมพยอม อ่า เนี่ยครับเยอะแยะเลย แล้วกอไผ่ กอไผ่กับยางนา อ่ากอไผ่กับต้นยางนะครับต้นยางพารา ก็ห่างประมาณเมตรครึ่ง อีกประมาณเมตรครึ่งก็มาเป็น ยางนา นี่ ก็ ต้นยางแล้วก็สลับด้วยยางนาอีกต้นหนึ่งนะครับ อืม นี่ยางนา แล้วก็หันมาทางนี้ก็เป็นกอไผ่ นี่ไผ่ต้นนี้รู้สึกว่ากอนี้รู้สึกจะเป็นไผ่ ไผ่กาบแดง นะครับ ไผ่กาบแดงแล้วก็ถัดมาก็เป็นพยูง เฮ้ยไม่ใช่ อ่า ตำเสากันเกลานะครับ นี่ อยู่ติดกันเลยนะครับห่างประมาณสองเมตรตรงนั้น มาอีกประมาณสองสามเมตรก็เป็น กันเกลาตำเสา แล้วก็อันนี้เป็นไผ่ ไผ่เก้าดาว ไผ่เก้าดาว นี่เป็นตำเสา อันนี้ มันขึ้นกิ่งมาไม่สวยนะครับ ก็อันนี้ต้องตัดออกไปกิ่งหนึ่ง ต้องตัดออกนะครับไม่ได้ ยังไม่ได้ตัด ก็เป็นยางนาห่างประมาณประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ดูสิ นี่เป็น หลุมพอนะครับหลุมพอนี่หนอนเจาะ อันนี้หนอนเจาะนะครับ ก็มีศัตรูเหมือนกันต้นยางนาเอ้ยต้น หลุมพอ ครับก็อีกประมาณเม็ดครึ่ง ก็เป็นตำเสากันเกลา ไม้นน เต็มหมดเลย แล้วก็ไผ่ซางมน ห่างออกมานิดนึง อ่านี่เป็นมะมุด มะมุด ห่างออกมาอีกก็เป็น มะพร้าว เต็มไปหมด อ่า นี่ก็เป็นกันเกลาตำเสา ต้นขึ้นต้นไม่สวยนะครับ